เพราะฉะนั้น พี่พี่น้องนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเอฟซีบอโจเอฟ
ถือว่ามีส่วนร่วมนะครับมาทำบุญน้ำกัน
ซี ลาน้อยครับ
ถ้าหากว่ามีกำไรมีรายได้
ท่านนายกประธานเพิ่นเปิดงานแล้วครับ
ผมอยากสิพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวบนนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้เป็นลานถ้ำให้เป็นลานกิจกรรมให้เป็นลานกีฬานะครับซึ่งเราได้ดำเนินการมาเก้าปีแล้วนะครับ เราจะมีการแข่งขันเรือหางยาวหาปลานะครับแข่งขันเรือหางยาวขนาดสี่สิบฝีพายนะครับแล้วก็มีตลาดการค้าให้พี่น้องของเราได้มาแลกเปลี่ยนสินค้ากันแล้วก็ให้พี่น้องของพวกเราได้มาสนุกสนานที่นี่ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ถือว่า ได้รับความขอบคุณจากพี่น้องทั้งสองจังหวัดอย่างท่วมท้นขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ อยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องของเราได้ทราบนะครับวันนี้เราได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนราชการนะครับส่วนพี่น้องประชาชนพ่อค้านะครับแล้วก็พี่น้องทั้งสองฝากฝั่งทั้งจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษได้มาร่วมสนุกสนานกันก็ขอให้ทุกคนฟังหมอลำอย่างสนุกสนานนะครับอย่าได้มีอะไรทะเลาะเบาะแว้งนะครับเพื่อที่จะให้พวกเราสนุกสนานนะครับถ้าหากว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ผมคิดว่าทุกท่านที่เดินเข้ามานะครับคงจะได้อ่านกฎกติกากันแล้วนะครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ผมได้สั่งให้ติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับก็คิดว่าเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกและปลอดภัยให้กับพี่น้องทุกๆคนนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดการแสดงหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงในงานโครงการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมลุ่มน้ำห้วยทับทันสานสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษครั้งที่เก้าขององค์การมหาส่วนตำบลอีเซณบัดนี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม
งานนี้นะครับงานนี้ท่านนายก
และเพื่อเป็นการ
ท่านนายกใช้งบประมาณส่วนตัวนะครับว่าจ้างนะครับ
และเพื่อเป็นการให้กำลังใจคณะกรรมการผู้จัดงานรวมทั้งประธาน ท่านนายกสุวรรณโสดานายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้ปรบมือต้อนให้กับกำลังใจกับคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งครับ ครับและขอต่อไปขอให้ท่านได้ชมการแสดงหมอลำมาแรงในกระแสนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
เริ่มนะครับบรรยากาศ พิธีเปิดเริ่มแล้ว
ขอบคุณท่านนายก ครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้เกียรติกับเวทีของพวกเรา สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับได้ มีโอกาส มาเปิดทำการแสดงสร้างสรรค์ความสนุกสนานในงานประเพณี ของพี่น้องชาวหนองงูครับแฟนๆที่มาเป็นกำลังใจสำหรับค่ำคืนนี้ การแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงจากนาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้ายสร้างสรรค์ สร้างสรรค์ความสุขความสนุกสนานให้กับแฟนๆหลายๆสถานที่พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษครับยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณครับมายัง
เอาเริ่มแล้วครับผม
คณะ ท่านเจ้าภาพครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่ ครับที่ให้ความรักความเมตตากับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยดีตลอดมาครับขอบคุณทุกๆไมตรีขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณที่คณะท่านเจ้าภาพครับทุกสถานที่ได้ให้โอกาสกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดทำการแสดงสมโภชในงานของพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่ทุกๆท่านมาณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรีสำหรับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกตอนนี้ครับก็เดินทางครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยเข้าสู่ลานเพลินแห่งความสนุกสนานจากนาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้ายของการแสดงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ร่วมกับกะทิแท้ตาอร่อยดี ร่วมม่วนหน้าหารทุกงานหมอลำกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปลุก พลังซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้เกินร้อยกับ เอ็ม ร้อย สูตรหอมน้ำผึ้งสดชื่นดับร้อนจุใจแค่สิบบาท ภูมิใจเสนออีกหนึ่งวัฒนกรรมที่ก้าวล้ำสู่ความภาคภูมิใจ ภายใต้ผู้บริหารหนุ่มมาดโกโจเยี่ยวมนินพบและสัมผัสกับโชว์ที่ยิ่งใหญ่อลังการกับหมอลำเพลินหมายเลขหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงในสโลแกนสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ บอสโจสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเด้อสิพาเด้อนางเด้อ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย ร่วมกับกะทิแท้ตาอร่อยดี อร่อยทั่วไทยอร่อยไปทั่วโลก